ชุดครัวคลาสสิก by Kruathaiminium เราคือผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์อลูมิเนียม และงานปูนสำเร็จรูป ชุดครัว built-in ได้รับความไว้วางใจมากกว่า สามสิบ ปี ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ โครงสร้างตู้เป็นอลูมิเนียมทั้งใบ หน้าบานคอมโพสิตเข้าหินแกรนิต ทนน้ำ กันปลวก ปลอดกลิ่นอับชื้น ไม่เป็นบ่อเกิดของเชื้อรา มือจับสแตนเลส หน้าบานดีไซน์สวยสไตล์คลาสสิกร่วมสมัย เรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่นะคะ ไว้ใจพวกเราได้เลย ถ้าทุกคนสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ดังต่อไปนี้นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนพวกเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ